ป๊าต้องไปทำอะไรต่อครับ
อาบน้ำก่อน
อาบน้ำก่อนป๊าป๊าอยู่คุยเล่นกับพีเจก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอครับ
ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ ทำไมป๊าป๊าต้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ ป๊าป๊าทำไมครับ
ป๊าป๊าทำไมลูก
มันจึง
เหม็นชึง
มันชึ่ง คิดถึงอ่ะ ขอนั่งคุยด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ได้ไหม
แม่
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะไม่ได้อ๋อ
ต้องไปอาบน้ำต้องไปอาบน้ำก่อนใช่ไหมป๊าป๊าต้องไปอาบน้ำที่ไหนครับ
ข้างบน
ข้างบนแล้วป๊าป๊าถึงจะมาหอมพีเจได้ใช่ไหม แล้วตอนนี้ป๊าป๊าหอมหัวพีเจได้ไหม
อ่า
ได้
ไม่ได้
ให้ชิมก่อน
เหม็นชึงนะเหม็นชึง
เป็นชึ่งโอ้อยากกิน
ให้ป้ากินผักกรอบได้ไหม
อยากกินบ้างได้ไหมครับ
ได้
อุ้ยไม่ได้อ่ะ
ได้ไหม
เอาได้ได้พี่เจคะมันไม่อยากถามอร่อยไหมเนี้ย
รักจริง
อะไร
อร่อย
มันคือผักอะไรครับนั่นน่ะ
เมื่อกี้มันมีบอกแล้วผักเลยนะ
ปกคน
ผักโขม
อ๋อผักโขม
เก่งมากเก่งมาก
อย่างนี้ไปกินเทมปุระทอดได้แล้วนะเนี่ยนะ
ได้อ๋อจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋อะไรคะจ๊ะเอ๋ไหนคะ
จ๊ะเอ
จ๊ะเอ๋อ๋อมีตัวนั้นหัวเหลืองๆเหรอคะจ๊ะเอ
ของอร่อย
๋
พี่
อือหือ
ของอร่อย
ไม่หา
ไม่หอมไม่ให้หอมไม่ให้หอม เศร้า
ปลาเศร้านะ
ตะวันเศร้า
หอมแบบบลูทูธแบบไม่โดนไม่โดนแบบเอาจมูกไปใกล้ๆเฉย
ไม่ แมวแมว
ๆแบบจมูกไม่โดนไงนิดเดียวนิดเดียวนะคิดถึงนะ
แม่
โหไปทำงานมาทั้งวันเลย
ป้าอาบน้ำก่อน
พ่อป้า
ป้า
บอกว่าให้อาบน้ำก่อน
นิดเดียวได้ไหมนิดเดียว
เป็นคุณชายสะอาด
อะไรโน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 
ไปอาบน้ำค่ะ
จังหวะหัวใจ